สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างนะครับผมเทียบชนสามสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเมื่อวานก็ติดธุระเลยไม่ได้มาลง สูตรให้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสามสูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้สูตรไหนจะเข้านะครับก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่สลากออกใครชอบสูตรไหนก็สามารถเลือกนำไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหกครั้งนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่สองแล้วบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสามบวกสองมีตัวเลขสามตัวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกสาม ก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับ สูตรสุดท้ายสูตรที่สามใช้หลักแสนนะบวกกันสามครั้งบวกหลักหมื่นบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็มีตัวเลขสามตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลัง ที่ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งสี่นะครับ ย้อนหลังไปก็สิบกว่างวดนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยเก้าสองสี่สูตรที่สอง สามสี่เจ็ดสูตรที่สาม สี่ห้าหก เราก็มาไล่ดูนะว่าตัวเลขไหนมันเหมือนกันนะนี่เลขเก้าไม่มีเลขสองมันไม่มีนะครับมันมีเลขสี่ตัวเดียวที่เหมือนกันทั้งสามสูตรดังนั้นงวดแรกนะครับชนที่เลขสี่ ตัวเดียว ผลรางวัลออกหนึ่งสี่นะครับเลขสี่มันก็มาในตำแหน่ง หลักหน่วยล่าง ถูก เป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ ทั้งสามสูตรชนกันที่เลขแปดนะครับชนที่เลขแปดตัวเดียวเลย ผลรางวัลออกห้าแปดนะครับเลขแปด ก็มาในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง สามสูตรชนที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับชนที่เลขเจ็ดตัวเดียว ผลรางวัลออกสี่เจ็ดนะครับเลขเจ็ด ก็เข้าที่หน่วยล่าง ถูกต้อง งวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรชนกันที่เลขสองนะครับ ชนกันที่เลขสอง ผลรางวัลออกเก้าสองนะครับเก้าสอง สองก็มาหน่วยล่างถูกต้อง งวดถัดมานะครับทั้ง ทั้งสามสูตรชนกันที่เลขศูนย์ ได้เลขศูนย์ ผลรางวัลออกแปดศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็ เข้าที่หน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมาทั้งสามสูตรชนกันที่เลขห้านะครับตัวเดียว ผลรางวัลออกห้าห้านะครับเลขห้า ก็มาในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรชนกันที่เลขสามนะครับ ได้เลขสาม ตัวเดียว ผลรางวัลออกเจ็ดสาม เลขสามก็มาที่ หน่วยล่างนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรชนกันที่เลขเก้านี่นะครับเลขเก้าตัวเดียวเลยนะครับ ได้เลขเก้า ผลรางวัลออก เบิ้ลเก้าเก้านะครับเก้า ก็มาที่หน่วยล่าง ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่งตัวเดียว ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง ก็เข้าที่ หน่วยล่างนะครับ งวดถัดมาทั้งสามสูตรชนกันที่เลขห้านะครับห้า ห้า ห้านะครับ ผลรางวัลออกหกห้านะครับ เลขห้า ก็เข้าที่หน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมาทั้งสามสูตรชนกันที่เลขเก้านะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ออกเบิ้ลเก้าเก้า เก้า ก็เข้าที่หลักหน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมาทั้งสามสูตรชนกันที่เลขเก้าตัวเดิม ผลรางวัลออกศูนย์เก้านะครับ เลขเก้าก็เข้าที่หน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะครับเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง หกเจ็ดศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะครับเลขศูนย์ คือตัวที่ชน ผลรางวัลออกสามศูนย์ ศูนย์ก็เข้าที่ หน่วยล่างนะครับงวดถัดมา ทั้งสามสูตรชนที่เลขหกนะครับ ได้เลขหก ผลรางวัลออกหนึ่งหก หกเข้าที่หน่วยล่าง ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาทั้งสามสูตรชนที่เลขสอง ออกหกสอง สองนะครับมาที่หน่วยล่างถูกต้อง งวดถัดมานะครับก็คืองวดล่าสุดนะครับสูตร ที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งสี่หกสูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสี่สูตรที่สาม หนึ่งสองสาม ก็มาไล่ดูนะครับเลขหนึ่งนะครับตัวแรกก็มีเหมือนกันทั้งสามสูตรเลขสี่มีแค่สองสูตรสูตรสุดท้ายไม่มีนะครับเลขหกก็ไม่มีนะดังนั้นเลขหนึ่งคือตัวเลขที่ชนเยอะที่สุด ผลรางวัลออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เลขหนึ่งก็มาที่หน่วยล่าง ถูกต้องสถิติย้อนหลังนะครับทำให้ดูก็เข้าหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก งวดนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ แต่ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ไม่รู้มันจะมาทั้งสามสูตรหรือเปล่า หรืออาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับว่า ทั้งสามสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ แล้วจะชนตัวไหน มาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันหกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง หก สิบสองนะครับ แล้วบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง แปด แปด สิบหก บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ สิบสอง บวกสิบหก เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกหนึ่ง ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้าตัวแรก สูตร บวกสาม บวกสอง เก้านะครับ บวกสามได้สิบสอง สอง บวกสองได้สี่ ได้เก้า สอง สี่ นะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้า สอง สี่ ไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู หรือจะมาดูทั้งหมดทั้งสามสูตรก่อนก็ได้นะ มาดูสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นเลขหก มาบวกหลักสิบล่างสองครั้ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหน่วยล่างเลขหนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ และบวกสี่คงที่นะครับ หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มาบวกอีกเจ็ดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด มาบวกอีกสี่ สี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ สูตรบวกหนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสามได้ห้า สูตรที่สองได้หนึ่งสองห้านะครับ เอามาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สาม ว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่สามใช้หลักแสนเลขสองบวกกันสามครั้งนะครับ สอง สาม หกนะครับ บวกหลักหมื่นเลขหก บวกหลักร้อยบนเลขสี่ บวกหลักสิบบนเลขห้า บวกหลักหน่วยบนเลขสาม บวกหลักสิบล่างเลขหนึ่ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ และบวกเลขหกคงที่นะครับ หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดตัวแรกสูตรบวกทีละหนึ่งนะครับ เจ็ดก็แปด เก้า ดังนั้นสูตรที่สามได้ตัวเลขเจ็ดแปดเก้า สูตรสุดท้ายตัวเลข อาจจะไม่เหมือนกันนะครับมีเลขเก้าตรงกันในสูตรที่หนึ่ง แต่เจ็ดกับแปดไม่มีนะครับสูตรนี้มีเลขสองที่ตรงกัน ดังนั้นงวดนี้ตอบได้ยากนะครับว่า ตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะมาเพราะว่างวดนี้ไม่มีตัวไหนชนเยอะที่สุดนะครับไล่ไปตั้งแต่ มีเลขเก้า เลขเก้ามีอยู่สองสูตร มีเลขสอง สองสูตร เลขสี่ เลขสี่หนึ่งสูตร เลขหนึ่ง หนึ่งสูตร เลขสองไปแล้วเลขห้า เลขห้าหนึ่งสูตรนะครับ เลขเจ็ด เลขแปด เหลือหนึ่งสูตร ดังนั้นตัวที่ชนเยอะที่สุดจะมีเลขเก้า กับเลขสอง คือชน อย่างละสองสูตรนะครับมีเก้าก็สองอัน สองก็มีอยู่สองอันนอกนั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นก็ไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับวันนี้ผมก็นำสถิติเก่ามาให้ดู นะครับสถิติงวดก่อน ที่ผมทำไว้หลักหน่วยล่างนี่ผมจดไว้ค่อนข้างหลายสูตรนะ หลักหน่วยล่างสามตัวนะมีทั้งหมดอยู่สองหน้านะครับ ผมจดไว้ทั้งหมดสองหน้าท่านผู้ชมก็ลองดูเอานะหน้าแรก มีแค่สูตรนี้สูตรเดียว ที่ผ่านด่านได้นะครับ นะครับสูตรนี้หลุด หลุด หลุดนะครับไม่เข้าไม่เข้าเลือกไม่ถูกมีแค่สูตรนี้เก้า สอง สี่ สูตรเดียวที่อยู่ในหน้านี้นะครับนอกนั้นไม่เข้าสักสูตรนะครับ งวดใหม่ก็คือได้เก้า สอง สี่งวดก่อนเข้าที่เลขหนึ่ง ก็คือสูตรในที่หนึ่งนั่นเองนะครับคือหนึ่ง สี่ หก เก้า สอง สี่ ก็คือสูตรนี้นะครับผมก็เลยนำมาลงให้ท่านผู้ชมดู เผื่อใครอยากจะได้ไปไว้เป็นแนวทาง ส่วนหน้าที่สองนะมีจะมีหน้าที่สองอีกนะครับ ผ่านด่านแค่สองสูตรเท่านั้นนะครับ หลุด หลุดนะครับ หลุด หลุด มีสองสูตรนี้ ที่เดินอยู่นะครับ งวดก่อนก็เข้าเลขหนึ่งงวดก่อนก็เข้าเลขหนึ่งงวดนี้สูตรนี้ได้หนึ่งสองห้า กับเจ็ดแปดเก้านะครับก็คือสูตรที่สองกับสูตรที่สามนั่นเองนะครับนี่หนึ่งสองห้ากับเจ็ดแปดเก้า ผมก็เลยเลือก ทั้งสามสูตรที่มันเดินอยู่ เอามาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพื่อ ท่านใดชอบสูตรไหนจะได้ตัดสินใจถูกนะครับหรือเอาไปเทียบกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีก็ได้นะครับว่า ตรงกันสูตรไหนนะครับ แต่ละคนอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับถ้าผมเลือกมาสูตรใดสูตรหนึ่ง บางครั้งผมอาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้นะครับ ถ้าเกิดผมเลือกสูตรเก้าสองสี่ลงให้ท่านผู้ชมดูสูตรเดียว เกิดมันไปออกสูตรเจ็ดแปดเก้าแบบนี้ก็หรือมันไปออกเจ็ด แปด เจ็ดกับแปดในหน่วยล่างตรงนี้อาจจะไม่ถูก ดังนั้นผมเลยต้องลงทั้งหมดให้ดูเลยนะครับว่า สูตรเก่าที่มีอยู่มันมีอยู่แค่นี้ แต่ก็ไม่รับประกันว่างวดต่อไปที่จะถึงนี้ มันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับมันอาจจะหลุดก็ได้นะครับเพราะสถิติมันก็เข้ายาวมาสิบกว่างวดแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเข้านะครับเข้ามาหลายงวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกงวดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับดังนั้นมีโอกาสที่จะหลุดสูงเหมือนกัน ก็อยู่ที่ใครชอบนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ ผมก็จะทยอยลงให้นะครับยังมีสูตรสิบหน่วยบน หรือสิบหน่วยล่างที่เป็นตัวเดียวนะครับตัวเดียวเน้นๆเลยนะไม่ต้องมาคิดเยอะแบบนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ ก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับแนวทางก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเลข มันจะออกอะไรนะครับ สูตรไหนที่จะเข้านี้ก็ไม่มีใครทราบเหมือนกันนะครับดูตอนนี้ก็ดูไม่ออกนะครับ ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกเท่านั้นเราถึงจะรู้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ